มีเจ้าของบ้านหลาย ๆ ท่านน่ะไม่รู้ว่าการที่ตัวเองเนี่ยอยากจะเพิ่มผนังตรงไหนของห้องไปตรงไหนก็ได้เนี่ยมันไม่สามารถทำได้อย่างใจหรอกมันเกิดจากอะไรหรอ
ครับ มีบางคนถามว่าผมอยากจะปรับขนาดห้องเลื่อนผนังก่อผนังเพิ่มในบางจุดทำได้ไหมจริงๆแล้วเนี่ยทำไม่ได้หรือไม่ควรทำเลยทีเดียวเพราะว่าผนังนะครับต้องวางอยู่บนลายที่มีคานเพราะว่าพื้นที่เราทำมาเนี่ยไม่ได้ออกแบบมาเพื่อการรับน้ำหนักผนังเต็มรับน้ำหนักในเรื่องของการปูกระเบื้องรับน้ำหนักในเรื่องของการวางโต๊ะตู้เตียงการใช้ชีวิตแต่ผนังแบบนี้จะมาก่อบนพื้นลอยๆแบบนี้ไม่ควรทำนะครับหรือมาทำไม่ได้เลยทีเดียวนะครับถ้าอยากจะทำเนี่ยควรจะปรึกษาวิศวกรผู้ออกแบบนะครับเพื่อที่จะเช็คหรือคำนวณดูว่าพื้นบริเวณนั้นเนี่ยรับน้ำหนักผนังที่เราต้องการได้หรือไม่หรืออาจจะมีการปรับเปลี่ยนใช้วัสดุที่มีน้ำหนักน้อยลงเพื่อลดภาระของพื้นบริเวณนั้นที่ต้องรับน้ำหนัก
เช่นอะไรอะเฮียที่มันแทนกันได้อะ
ก็อย่างเช่นผนังเบาหรือจะใช้อิฐมวลเบาเนี่ยก็อาจจะต้องมีการเสริมคานก่อนที่จะก่ออิฐมวลเบาเนี่ยอันนี้ควรจะปรึกษาทางวิศวกรก่อนที่จะทำ
กระจกอลูมิเนียมพอได้ไหม
ทำได้ครับโดยปกติก็จะทำได้เพราะน้ำหนักมันจะเบากว่าผนังเต็มแผ่นแบบนี้
พอได้เนาะ อ่ะเฮียแล้วเราจะสังเกตได้ยังไงว่าลายคานมันอยู่ตรงไหนเราจะรู้ยังไงอะ
สำหรับพื้นที่เราเทไปแล้วนะครับเราไม่รู้ว่าลายคานมันอยู่ตรงไหนนะครับอย่างแรกนะครับให้เปิดดูจากแบบก่อสร้างเพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยระหว่างกลางห้องแบบนี้อาจจะมีคานอยู่
อืม
นะครับอาจจะมีคานอยู่ระยะอาจจะอย่างเช่นออกมาจากเสาเนี่ยประมาณสองเมตรนะครับในแบบอาจจะมีอยู่ซึ่งถ้าเราต้องการจะก่อเนี่ยมันก็ก่อได้นะครับเพราะมันมีคานรองรับอยู่ถ้าอย่างแรกเราดูแบบก่อสร้างไม่เป็นนะครับก็ปรึกษาทางช่างนะครับหรืออย่างที่สองนะครับกะเกณฑ์ได้ง่ายๆก็คือดูจากแนวเสา อย่างนี้นะครับโอกาสที่ ตรงส่วนนี้จะมีคานนั้นมีสูงมากนะครับมีสูงมากที่จะมีคานอยู่
ก็คือจากเสานี้
ใช่ครับอย่างนี้
ไปชนเสานี้
นะครับอย่างนี้นะครับ
ส่วนใหญ่จะมีแต่บางทีก็อาจจะไม่มี
ครับ ใช่ครับส่วนใหญ่นะครับเกือบ
อ๋อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับอย่างนี้นะครับ ไปนี่นะครับคานตรงนี้โอกาสมีเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ
อ๋ออ๋อเฮียนึกออกแล้วเฮียหมายถึงว่าถ้ามันเป็นบ้านชั้นเดียวอะมันก็ดูยาก
ครับ ครับ
แต่ถ้าเป็นบ้านสองชั้นอะ
แล้วก็ลงมาดูด้านล่าง
เงยขึ้นไปดูจากข้างข้างล่างชั้นชั้นหนึ่งได้
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋ออ่ะโอเคเพื่อนๆก็ต้องรู้แล้วนะคะว่าเราจะเลื่อนผนังไปมาตามใจชอบแบบไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะร้าวถูกป่ะเฮีย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เพราะมันไม่มีอะไรมารับอิฐไงมอน
สรุปง่ายๆว่าถ้าเราอยากเลื่อนอ่ะปรึกษาผู้ออกแบบหรือวิศวกรถ้าเราต้องการอยากจะเลื่อนหรือเพิ่มผนังในส่วนที่ไม่มีลายคานอย่างที่สองเลือกใช้วัสดุที่มีน้ำหนักเบามาทดแทนงานก่อผนังไม่ว่าจะเป็นฝ้าเบาหรือกระจกอลูมิเนียมนะครับ